คฤหาสน์แสนล้าน อรพรรณ พานทอง คว้าตำแหน่งคุณนายไทยรัฐ ปิดเงียบ ซุ่มวิวาห์ พลิกเป็นสะใภ้ไทยรัฐ คฤหาสน์แสนล้าน อรพรรณ พานทอง ใช้ชีวิตดุจเจ้าหญิง ไม่หวนคืนจอ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตา อดีตนางเอกในตำนาน อย่างนิด อรพรรณ พานทอง กันเป็นอย่างดี เพราะถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2525 ถึง 2532 เธอคือขวัญใจวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้น โดยเส้นทางวงการ อรพรรณ พานทอง เข้าสู่วงการโดย สุภศร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับประกวดทางโทรทัศน์ เรื่อง เธอกับฉัน และเป็นนางแบบในนิตยสารวัยรุ่น จากนั้นได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง อาจารย์อ้วนสติเฟื่อง คู่กับจุ๋มจิ๋ม เข็มเล็ก และณัฐธิดา แก้วบัวสาย ต่อด้วยภาพยนตร์เรื่อง กุนซืออ้วน คู่กับธนงศักดิ์ สุภการ โดยกุนซืออ้วน รับบทโดย จุ๋มจิ๋ม เข็มเล็ก และได้แสดงภาพยนตร์วัยรุ่นต่อมาอีกหลายเรื่อง โดยเรื่องที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ วันวานยังหวานอยู่ คู่กับอรรถพล ประเสริฐยิ่ง และวันนี้ยังมีเธอ คู่กับวงศกร รัตมิทัศน์ สองนักร้องนำจากวงแม็กอินทอช จากนั้นได้หันไปแสดงละครโทรทัศน์ และเมื่อโลดแล่นในวงการในฐานะนักแสดงมากความสามารถมานานหลายปี อรพรรณ พานทอง ก็ได้หันหลังให้วงการ และไม่ได้อยู่เบื้องหน้าอีกเลยหลังจากที่ อรพรรณ พานทอง ได้เปิดใจว่าเธอนั้นแต่งงานกับสราวุธ วัชรพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เธอได้ออกจากวงการแสดงและผันไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก่อตั้งโพลิพัส ผู้จัดรายการโทรทัศน์และละครโทรทัศน์ ปัจจุบัน อรพรรณดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ โพลิพัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด และด้านชีวิตครอบครัว อรพรรณ พานทอง มีทายาท 3 คน สรัย สราลักษณ์ สรวุฒิ สามพี่น้องงานดี ลูกนิด อรพรรณ ที่ตอนนี้แต่ละคนนั้นเติบโตมาอย่างมีคุณภาพ ที่เรียกได้เลยว่าแต่ละคนโตขึ้นมาเก่ง สวย หล่อ และทำให้ครอบครัวมีความหลากหลายและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น